ขนาดคดีผู้กำกับโจ้ นะครับเนี่ยที่ว่ามีการโดนแขวนคอตายนั้นยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานอะไรได้เลย หมอในเรือนจำก็บอกว่าไม่ใช่การทำร้ายร่างกายพยานในเรือนจำก็ไม่มีตำรวจจะเข้าเรือนจำเรือนจำก็บอกไม่สะดวก นี่ผ่านมาตั้งกี่วันกี่เดือนแล้วนะคดีทำร้ายร่างกายเป็นเดือนเรือนจำยังไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปดูที่เกิดเหตุเลยแล้วพยานหลักฐานจะเหลืออะไรอ่ะร่องรอยจะเหลือไหม พยานหลักฐานจะเหลือไหม พยานในคุกก็ไม่มีนะครับนะแล้วก็ผู้กำกับโจ้ก็เนี่ยแขวนคอตายตอนนี้คนก็สงสัยว่าตกลงว่าตัดสินใจเองหรือใครบังคับ นะในแง่ของการหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์คดีผู้กำกับโจ้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอาจารย์เดเคยทำคดีผูกคอตายเนี่ยสน.พหลโยธินเมื่อ17 ปีที่แล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายศาลก็ยกฟ้อง นะเขาก็อ้างว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆก็มีอำนาจในการลงโทษในการอะไรต่าง สุดท้ายมันก็สืบอะไรไม่ได้ก็ความน้ำเหลว นะครับคดีพวกนี้ก็วันๆก็มโนกันไป เอาผิดอะไรใครไม่ได้หรอกครับมันไม่สามารถหาพยานหลักฐานได้ นะผมทำมาแล้วผมรู้ดีลำบากจะไปอ้างว่าผูกคอตายเพราะคนนั้นคนนี้มากดดันเอาหลักฐานอะไรมาพิสูจน์นะ ว่าความตายเป็นผลมาจากการกดดันมันสืบยากพยานหลักฐานไม่มี จนถึงวันนี้เนี่ยตำรวจยังเข้าเรือนจำไม่ได้เลยอะนะผ่านมาเท่าไหร่แล้วมันจะมีอะไรเหลือแล้วครับ มันก็เหมือนกับคดีแตงโมนะผ่านมา 3-4 ปี นะครับชาวคณะผู้รื้อฟื้นคดีกับ DSI ก็วันๆก็นะเอานักส่งนักสืบไปสแกนแม่น้ำมันก็รู้แค่ความกว้าง มันไม่สามารถหาหลักฐานอะไรไปเอาผิดอะไรใครได้หรอกครับผมจะบอกให้ นักโทษเดินสายออกทีวี เล่าประสบการณ์ในคุก นะครับวันๆเราก็ดูประสบการณ์ในคุกนะเราจะเห็นว่านักโทษแต่ละคนที่มาออกทีวีเนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็ไปออกกับเบนซ์เลสซิ่งในคุกมันไม่น่าอยู่ เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าทำอะไรผิดกฎหมายนะมันไม่น่าอยู่อะนะครับเมื่อวานนี้คุยกับเบนซ์เลสซิ่งที่ไทยรัฐเนี่ยไม่น่าอยู่ในคุกนะมันเหมือนกับแดนสนธยาหรือเปล่าก็ไม่รู้อะมันน่ากลัว เข้าไปข้างในแล้วมีแต่ความยากลำบากแอร์ก็ไม่มีไวน์ก็ไม่มีกับแกล้มก็ไม่มีเมียก็ไม่มี นะครับนะกระด้างกระเดื่องไปเอา กล้องเครื่องผู้คุมมาใช้หรือบางทีทะเลาะกับนักโทษด้วยกันแม่ก็ลำบากโดนทำร้ายร่างกาย โดนขังเดี่ยวสุดท้ายก็เอามึงเอาผ้าขนหนูไปผืนนึงไป ผูกคอให้จบสิ้นไปจบนะฮะบางคนก็ต้องถึงขนาดเอาผ้าขนหนูผูกคอตาย ขนาดยศผู้กำกับยังไม่รอดเลยขนาดผู้กำกับโจ้ยังต้องผูกคอเลย เพราะฉะนั้นคุกเนี่ยมันไม่น่าอยู่แล้วขนาดผู้กำกับโจ้ยังต้องผูกคอคิดดู นะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าคุกเนี่ยแม่งไม่สนุกสนานนะผู้กำกับยังเอาตัวไม่รอดเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนติดคุกนี่แม่งทำใจนะ ใครจะโขกจะสับจะตีอะไรก็ทนทนแม่งอย่าไปกระด้างกระเดื่อง พอกระด้างกระเดื่องแล้วถ้าพักก็เอาไปขังเดี่ยวไปเอาผ้าขนหนูไปผืนหนึ่ง อ่ะจัดการไปเลย นะครับมันน่ากลัวเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรผิดกฎหมายนะเพราะว่าในคุกแม่งกระแดนสนธยาหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะครับ รายได้โตไม่ทันรายจ่ายคนไทยเป็นหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ก็แก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับ นะครับนะทำเรื่องผิดศีลธรรมผิดกฎหมายแต่กลับได้แสงเจิดจรัสสาธุสังคมป่วยนะครับบิ๊กเกียนเขาบอกทุกวันมีแต่ข่าวพวกเนี้ย นะดารานักร้องดีเจ แย่งผัวเขาเอาผัวเพื่อนบอกคนชอบสนุกสนานเฮ้ยลำไย อะไรแตงกวาแตงโมเนี่ยผมว่าเราเปลี่ยนทัศนคติ ไปบริโภคข่าวสารที่มีประโยชน์รายการที่ให้ความรู้ดีกว่าไหมไม่ว่าจะความรู้ด้านไหนด้านหมอด้านอะไรก็แล้วแต่ ดีกว่าไหม นะครับนะนี่ครับนะติ่งข่าว Workpoint บก.ข่าว Workpoint บอกรัฐมนตรีเผ่าภูมิเมื่อหุ้นร่วงคนฉลาดจะไม่ตื่นเต้นและมองเห็นโอกาส นะครับอันนี้เขาแซวรัฐมนตรีนะหุ้นมันร่วงเนี่ยคนฉลาดจะไม่ตื่นเต้นและมองเห็นโอกาส นะครับรัฐมนตรีประเทศไทยนะ เป็นผมเนี่ยผมไปซื้อหุ้นแล้วหุ้นแม่งร่วงเนี่ยผมตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะเงินแม่งหายไป รัฐมนตรีทวีสอดส่องห้องขังข้างผู้กำกับโจ้เป็นผู้หญิงมีเมน อ๋อ LGBTQ อันนี้ถ้ารัฐมนตรีแกอาจจะให้สัมภาษณ์เยอะไปหน่อย พี่ทวีแกก็เลยเข้าใจผิดเรือนจำชายมันมีแต่ผู้ชาย เรือนจำชายมีแต่ผู้ชายนะครับไม่มีผู้หญิงนะครับก็ฝากไว้พี่ทวีแกก็อาจจะให้สัมภาษณ์เยอะไปหน่อยพี่ทวีตอนนี้เรื่องเยอะที่หมายพี่ทวีไหนจะหัวสวไหนจะแตงโมแตงไทยแตงกวาเต็มไปหมดไหนจะพุ่มกับโจ้ พี่ทวีก็เหนื่อยอายุแกก็เยอะแล้ว แกก็พูดผิดพูดถูกไปอ่ะ ห้องขังชายมันไม่ใช่ห้องขังหญิงมันไม่มีเมนมีอะไรต่างๆก็ผิดพลาดกันไปหมด นะ เพี้ยนกันไปหมดแล้ว นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับประกันสังคมยื่นอายุเกษียณเป็น60ปีประกาศใช้ปีนี้ นะครับนะจากเดิม55นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรกันยังไงก็ว่ากันไปฮะแต่ระวังเงินประกันสังคมจะไม่เหลือครับนะ นี่อะไรครับเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษด่วนแฟนน้องสาวอดีตผู้กำกับโจ้เข้าพบ DSI ให้สาสางคดีผู้กำกับโจ้เนี่ยครับเดี๋ยวนี้ DSI ก็ทำคดีตอนนี้ก็ที่ดังๆก็เนี่ยแตงโมเนี่ยแถลงทุกวันความคืบหน้าฝากคดีพวกแชร์ลูกโซ่ฟอกเงินด้วยนะ ที่ประชาชนก็เดือดร้อนเนี่ยยังไม่เห็นมีแถลงข่าวแถลงในแตงโมเนี่ย นี่มาผู้กำกับโจ้อีกแล้วหัวสวเงียบๆไปแล้วนะ อีกเรื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากปปช.ประกาศหลักเกณฑ์ใหม่นะคำว่าอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็คือทุกวันเนี้ยนักการเมืองข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน ก็มักจะอ้างว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เมียตัวเองทั้งที่อยู่บ้านด้วยกันทุกวันปปช.ก็เลยประกาศนะครับ นะให้เมียนอกสมรสเนี่ยนะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็เวลานักการเมืองเวลาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะ มีทรัพย์สินก็ใส่ชื่อเมีย ใส่ชื่อลูกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะปปช.ก็เลยออก ประกาศว่า นะถ้ามีพฤติกรรม3อย่างเนี่ยถือว่าเป็นคู่สมรสนะหนึ่ง มีการทำพิธีแต่งงานจนชาวบ้านเขารู้หมดอะ ผูกข้อไม้ข้อมืออะไรต่างไม่จดทะเบียนสมรสก็ถือว่าเป็นเมีย อันที่สอง นะแสดงออกกับบุคคลทั่วไปว่านี่เมียแต่ไม่จดทะเบียนนี่ก็ถือว่าเป็นเมีย นะถือว่าเป็นคู่สมรสอันที่สาม เป็นผัวเป็นเมียจดทะเบียนสมรสหย่ากันเสร็จ หย่าแบบการเมืองและอยู่บ้านเดียวกันคนทั่วไปก็รู้ว่านี่แม่งคือผัวเมียดังนั้น บุคคลสามประเภทนี้แหละครับเรียกว่าคู่สมรส ดังนั้นใครเป็นรัฐมนตรีเป็นอธิบดีนะ ถ้าคุณมีเมียแล้วคุณไม่จดทะเบียนสมรสนะแต่คุณไปสู่ขอถูกต้องถือว่าเป็นเมียคนทั่วไปก็รู้อันที่สอง ไม่ได้จดทะเบียนไม่อะไรแต่ใครๆก็รู้ว่าคนนี้เมีย อันที่สามจดทะเบียนสมรส พอมาเป็นรัฐมนตรีแม่งหย่าซะแต่อยู่บ้านเดียวกัน ใครก็รู้ว่าเป็นผัวเมียอันเนี้ยต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินนะครับออกประกาศมาแล้ว นะครับนะประกาศเมื่อวันที่7มีนาที่ผ่านมาเพราะนั้นก็ ใครที่มีเมียนอกสมรสเมียน้อยเมียหลวงอะไรต่างๆนะจดแล้วหย่านะอยู่บ้านเดียวกันก็ยังเป็นผัวเมียกันเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินถ้าไม่ยื่นก็มีความผิด นะครับนะข่าวสำคัญนะ มีอะไรบ้างนะครับ จุกรู นะครับมีอะไรบ้างครับ จารย์เดย์ก็ให้ความรู้นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายมีอะไรก็ส่งไปมีเรื่องอะไรแปลกๆเตือนภัยเตือนอะไรส่งมา inbox เลยนะส่งมาให้จารย์เดย์นะครับจะด้วยเอามาเล่าเตือนภัยพี่น้องประชาชนส่งมาเลยครับ